กู้กระบะจมน้ำมีศพติดภายในพบเป็น สทหายจากบ้านเกือบอาทิตย์ สมาชิกสภาเทศบาลคราดขับรถหายออกจากบ้านติดต่อไม่ได้เกือบอาทิตย์ญาติออกตามหาเป็นศพติดในรถจมอยู่ในสนาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสิบแปด พันตำรวจโทประมาณจุนผักแว่น รองสวสสสภ.หนองบุญมาก และหน่วยกู้ภัย สว่างเมตตานครราชสีมาจุดอำเภอหนองบุญมาก ได้รับแจ้งว่าพบรถกระบะในสนามบ้านหัวอ่างพัฒนาหมู่ที่ ห้า ต่อบ้านใหม่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาสงสัยว่าจะเป็นบุคคลที่สูญหายไปพร้อมรถกระบะจึงนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นสนามขนาดใหญ่ พบรอยกิ่งไม้หักลงไปในสนามหน่วยกู้ภัยตำรวจและชาวบ้านช่วยกันใช้ตะขอโยนลงไปในน้ำเพื่อตรวจสอบก่อนพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนนครราชสีมาจมอยู่ในสนามจริง จึงประสานชุดค้นหาใต้น้ำชุดกระเบนโคราชของกู้ภัยสว่างเมตตานครราชสีมาดำเนินการค้นหาโดยใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงจึงสามารถกู้รถขึ้นมาได้ ภายในรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายเมื่อตรวจสอบและยืนยันจากญาติทราบชื่อคือนายพุทธแก้วอุดร อายุ หกสิบสี่ ปี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแหลมทองตแหลมทองอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาพนักงานสอบสวน จึงได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานจุดเกิดเหตุ และมอบร่างให้กู้ชีพสว่างเมตตานำส่งโรงพยาบาลหนองบุญมาก เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตเล่าว่านายพุทธหายออกจากบ้าน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยแจ้งว่าจะไปหาญาติที่บ้านหัวอ่างพัฒนา หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้ จึงได้ออกตามหาและแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.หนองบุญมาก จนช่วงเย็นญาติมาพบร่องรอยกิ่งไม้หัก และมีรอยรถยนต์ถลายลงไปในสนาม จึงได้แจ้งให้หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตานครราชสีมา และตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองบุญมาก มาช่วยค้นหาจนพบรถและศพติดอยู่ภายในรถดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าบริเวณถนนเลียบสนามจะเป็นเนินสูง นายพุทธน่าจะเร่งเครื่องยนต์ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในสนามลึกกว่า สี่ เมตรแล้ว ไม่สามารถช่วยตัวเองออกมานอกรถได้ทำให้เสียชีวิต โดยที่ไม่มีใครพบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว